กราบนมัสการครับผม ประเด็นของสุจินต์บริหารวนเขตนั้น สิ่งที่ นาง บิดเบือนนั้นดูไม่ยากครับ วิธีการทำงานของคนกลุ่มนี้ก็คือพยายามที่จะสร้างเขาเรียกว่า คล้ายๆกับสร้างผู้ฟังกำมะลอหรือหน้าม้านั่น และที่สำคัญเป้าหมายในทางพระพุทธศาสนาถูกเปลี่ยน จาก อุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติซึ่งพระพุทธองค์ประกาศเอาไว้ว่า พระธรรมของพระพุทธองค์นั้นเป็นไปเพื่อเข้าไปสงบระงับเพื่อความรู้ดีรู้ยิ่งเพื่อความดับ สุจินต์ก็เปลี่ยนเป็นเข้าใจคำ สะสมความจริงใจรับใช้ และที่สำคัญก็ เก็บพระธรรมไว้ในหทัย นี่คือคำที่นางสุจินต์สอนนะ คุณไปดูคำว่าเก็บ เข้าใจคำ คำที่หนึ่งนะครับ สะสมความจริงใจคำที่สองครับรับใช้ แล้วเก็บพระธรรมไว้ในหทัย 3-4 คำนี้เป็นหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจนนี่ไม่ใช่เป้าหมายในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนานั้นพระพุทธองค์ประกาศเป้าหมายว่าอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติ วันนี้ผมได้หยุดไปน่าจะเป็นปีแล้วนะ ปีกว่า สุจินต์บริหารวนเขตกลับมาซ่าอีกรอบหนึ่ง ก็พยายามที่จะสร้าง ตัวละครขึ้นมาประมาณว่าเคยไป บวชเคยไปบวชชีบวชโน่นนี่นั่นแล้วก็ คือพยายามที่จะสร้างออกมา พี่น้องต้องพิจารณาตรงที่ว่าคำว่าเก็บพระธรรมไว้ในหทัยนี่มันไม่มีศาสนาพุทธนะ ทุกสิ่งที่พระพุทธองค์สอนสุจินต์บริหารวนเขตพยายามหักล้าง แต่รอผมนิดนึงผมกำลังหาอุปกรณ์บางอย่างอยู่นั่นคือไมโครโฟน ไมโครโฟนผมไม่มี เพราะผมล้างไปตั้งปีกว่าแล้วไมโครโฟนมัน มันเสียครับไมโครโฟนอย่างเงี้ยมันเสีย มันต้องมีขาตั้งครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็กล้องครับกล้องมันก็เสียผมก็จะใช้ไอ้เนี่ย ไลฟ์สดไปก่อนเสร็จเรียบร้อยผมก็จะเอาลงโปรแกรมนะครับโปรแกรม ไมโครโฟนอย่างนี้นะฮะพี่น้องกับท่านใดท่านผู้ใดนะฮะ มีกำลังที่จะซื้อเพราะตอนนี้กำลังผมไม่มี กำลังทรัพย์ไม่มีท่านผู้ใดพอจะซื้อไมโครโฟนแบบจะเป็นขาตั้งโต๊ะอย่างนี้ ก็ได้ ไมค์แบบนี้ครับมันเสียงดีครับมันจะเสียงดีมันจะทำให้เรา เวลาเราพูดมันน่าสนใจขึ้น ผมจะกลับมาบรรยายบรรยายเรื่องของนางสุจินต์อีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมดูแล้ว มันเหมือน เรา ขาดอะไรไปสักอย่างเพราะ ดูแล้วคนที่ จะจัดการผู้หญิงคนนี้ก็คงจะผมนี่แหละ <coughs> แล้ว กล้องนะครับ กล้องอีกตัวหนึ่งเพราะว่าปีกว่ามันหายหมดเลยไม่รู้ไปไหนลูกก็ไปเล่นที่ไหนก็ไม่รู้กล้องที่ใช้กับคอมนี่นะ ผมใช้คอมตัวนี้ ใช้คอม นี่ฮะ การที่กลับมาเริ่มงานอีกครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้เรา ใช้คอมตัวนี้ แล้วก็ ใช้ โปรแกรมตัวนี้ ผมจะใช้โปรแกรมตัวนี้นะ นี่ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เอาออกนะฮะเพราะว่า ผมนั้น ผมบรรยายเรื่องของนายคนเนี้ย เนี่ย ผมก็จะใช้โปรแกรมตัวนี้ในการบรรยายนะฮะ นี่ครับ เวลาเราบรรยายนี่ครับ มันก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้ว อะไรลูก